สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กๆ มาฝาก 1 คันนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ 5 ประตู Suzuki SX4 นะครับ คันนี้เครื่อง1,600เกียร์ออโต้ปี 2011 นะครับ คันนี้รถโดยรวมใช้งานได้ปกตินะครับ ออปชั่นพอมีครับ มี push start พวงมาลัย multifunction ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ระบบกุญแจเป็น smart key สัมผัสเปิดประตูนะครับ ใครสนใจนะครับวันนี้ 139,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,500 โดยประมาณผ่อน 5 ปีนะครับ ใครถูกใจสนใจนะครับ หารุ่นนี้นะครับ 5 ประตู Suzuki SX4 ชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รถสภาพโดยรวมใช้งานได้ปกตินะครับ ไมล์แท้นะครับ 140,000 กิโลเมตรนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ คันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ โดยรวมแจ้งมาว่ารถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ขับปกติ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ระบบไฟระบบแอร์เย็น คันนี้เคยติดแก๊สเมื่อนานมาแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนมาหลายปีแล้วครับ ปกติทุกระบบนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถครอบครัวขนาดไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ผ่อน 3,500 โดยประมาณนะครับ 139,000 บาทนะครับ คันนี้มี push start นะครับ พวงมาลัย multifunction ภายในเป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบประตูก็เป็นกุญแจ smart key สัมผัสเปิดปิดประตูได้นะครับ คันนี้ก็จะพับเบาะหลังได้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยสำหรับขนของบรรทุกของได้ครับ รถสวยนะครับ ใครสนใจนะครับ ราคา 139,000 บาทนะครับ ใครอยากหารีวิวนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด หรือท่านลองรีวิวใน YouTube นะครับ พิมพ์ไปว่ารีวิว SX4 นะครับ ก็จะขึ้นมาครับ ที่เหลือสมาชิกสนใจโทรเจรจาโทรสอบถาม มาดูรถทดลองขับนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ กับราคาสภาพถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่ามีออปชั่นมานะครับ คันนี้เป็นระบบ Air Auto นะครับ แอร์เย็นนะครับ แล้วก็กุญแจ Smart Key Push Start พวงมาลัย multifunction ในราคาไม่ถึง 150,000นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ กับออปชันที่ดีมีมานะครับ ก็ลองชมเช็คพิจารณาตรวจสอบด้วยตัวเองได้ครับ อยู่ที่มีนบุรีครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใด คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คให้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากได้ข้อมูลเฉพาะนะครับ ลองรีวิวใน YouTube นะครับคำว่ารีวิว SX4 ท่านก็จะเข้าใจเพิ่มเติมนะครับสำหรับผมทำหน้าที่คัดเช็คตรวจสอบสภาพมาเรียบร้อยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ คุ้มสุดๆนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ